นี่นะคะ ที่จะเห็นแบบจี๊ดๆในหนูตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะคะ คราวนี้เราย้ายบ้านใหม่ให้เขาแล้วค่ะ มาดูกัน นี่นะคะบนบ้านใหม่ ตรงนี้จะเป็นแบบที่กว้างให้นะคะ ส่วนนี้นะคะจี๊ดๆนอนอยู่ข้างใน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ นอนหลับปุ๋ยเลย น่ารักไหมคะ ถ้าน่ารักให้กดไลค์ด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เราต้องชื่อว่าจี๊ดจี๊ด และมันเป็นหนูบ้านนะคะ มันยังตัวเล็กอยู่ เราก็เลยเก็บมารู้ไหมคะว่าเราหาตรงไหน จะหาได้เป็นแบบที่มืดๆหรือที่ที่สกปรกนะคะ เราหาใน แบบที่มืดๆแล้วก็ทั้งสกปรกนะคะ นั่นก็คือใน รถตู้นะคะ เราก็เลยเก็บมาเลี้ยงค่ะ และเราก็ป้อนนมมัน แล้วค่ะ ตั้งแต่บ้านเก่ามัน หนูแบบทำแล้วมันก็นอน แต่มันแบบชอบไปเบียดกับแบบ ผนังอะค่ะ แต่ตอนสร้างบ้านใหม่ แล้ว ดูค่ะ บ้านเก่า โดนทำลายเลย โดนทำลายเลยค่ะ เพราะว่ามีบ้านใหม่แล้วนะคะ อยากเห็นบ้านใหม่อีกทีนึงไหมคะ มันจะเป็น ทรงอย่างนี้นะคะ ข้างบ้านจะปิดด้วยผนังนะคะ ส่วนตรงนี้ก็แบบธรรมดานะคะ เอามาวาดรูปได้ จะเหมือนแผ่นกระดาษนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นทางที่จะเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ ส่วนเจ้าจี๊ดจี๊ดอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ อ๋อดูใกล้ๆไม่ได้ คงสงสัยต้องดูแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ประมาณ ในห้องก็จะเป็นอย่างนี้อะค่ะ มันจะมืดๆ เพราะพวกหนูมันชอบมืดๆ ส่วนในตรงนี้ก็แบบ เล่นได้ ทั้งตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ คราวนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะคะ ต้องเป็นครั้งแรกนะ แต่อย่าลืมเลย ถ้าดูเป็นครั้งแรก ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญมากที่สุดในนี้ กดกระดิ่งด้วยนะ แต่รู้ไหมว่าทำไมต้องกดพวกนั้น ตอนทำคลิปใหม่ จะได้มาดูเร็วๆ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ